เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
คือเราจะมีแบบต้องกอดกันหอมกันก่อนออกไปทำงานอะไรเงี้ยครับทุกวันประมาณนั้นมากกว่าไหนอยากจะโชว์ให้ดูแต่มันก็ติดหน้ากาก
อ๋อ
เราไม่กลัวกันเองนี่เราเป็นสามีภรรยากัน
หลังฉากว่างไหมครับ
โอ๊ยใจเย็น
เฮ้ย เรื่องเอาเป็นเรื่องเวลานะ
เออฮะเชื่อหรือไม่ภรรยาภูมิใจที่มีสามีดีมีลูกเขยน่าชื่นชมให้พ่อแม่ได้ยิ้มแก้มปริ
ครับ โอ้ยนี่เชื่อมากครับเพราะว่า
โอ้
เข้าข้างตัวเอง
เพราะว่าเราเป็นเปาต้องภูมิใจในตัวเรา
อ่า
โอ้โห สามีดีขนาดไหน
คือคือนอกจากรักเราแล้วกับครอบครัวเขาก็เป็นเป็นลูกที่ดีด้วยค่ะคือเขาจะเป็นคนที่เชื่อฟังผู้ใหญ่
อืม
ค่ะสมมุติว่าพ่อแม่ให้คำปรึกษาหรือให้คำสอนอะไรเงี้ยเขาก็จะครับแล้วก็ทำตาม
เชื่ออันนี้เชื่อเลยเพราะแม่สั่งให้กินน้ำมะเขือเทศก็เอามาพูดทุกคำพูดเลยอะ
อ่า ใช่แล้วเขาก็จะแบบว่าเอ่อมีความที่เหมือนสมมติว่าตอนแรกๆที่เราคบกันอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่หนูก็แบบแอบห่วงเนาะว่าเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงวะเขาเป็นคนในเมืองคนกรุงเทพอย่างเงี้ย เขาจะเที่ยวเก่งหรือเปล่าเป็นคนที่เสเพลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็บอกกับหนูว่า อย่าให้แม่ดูแล้วกันว่าเออเป็นคนยังไงเขาก็จะทำให้แม่ดูให้เชื่อใจอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะมาฝั่งเออไปแล้วมาฝั่งเปาบ้างครับเปาครับเชื่อหรือไม่สามีขอบังคับฝึกภาษาหน่อยอยากให้ภรรยาโกอินเตอร์บ้าง
ค่ะ
เชื่อค่ะ
อืม
เชื่อ
อืม
คือเราเราอยากฝึกภาษาอังกฤษให้กับเปา
ใช่ครับใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเอิร์ธดูอะไรก็จะดูเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ซะซะเยอะส่วนเปาเนี่ยเขาเขาจะดู
อืม
ภาษาสุพรรณล้วนๆเลย
ใช่เขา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 จะภาษาอังกฤษเขาจะตัดออกไปเลยในชีวิตเขา
อืม
อ๋อ
ก็คือบ้านบ้านหนูค่ะก็คือแบบว่าก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษกันเนาะ
อืม อืม
แล้วเวลาดูหนังก็ดูพากย์ไทยตลอด
อืมแล้วตอนนี้คือสอนน้องได้ไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เขาดูหนังที่เป็นภาษาอังกฤษเขาก็เริ่มไม่ต้องถามแล้วเขาเริ่มเข้าใจแล้ว
เหรอ
อ๋อ
เริ่มเริ่มแล้ว
เข้าใจแล้วเหรอเปา
ไม่เข้าใจเท่าไหร่ละ ไม่เข้าใจเท่าไหร่ละ
เข้าใจเข้าใจเปาเขาเข้าใจบ้าง
ก็เข้าใจบ้างคำไหนที่ไม่เข้าใจก็ค่อยถามอะไรอย่างนี้
เปาฮะเชื่อหรือไม่อยู่ด้วยกันไม่ถึงปีแต่สามีคนนี้มีเรื่องขัดใจอยากสั่งไปทำหน้าอกเถอะ
ตอบยาก
เชื่อ
เชื่อ
เพราะว่าสเปคเขาเนี่ยสเปคเขาไม่ใช่หนูเลยนะ
อ๋อ
สเปคเขานี่ต้องแบบว่า
เออ ตุ้มตุ้ม
ตุ้มตุ้มเซ็กเซ็กเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
ถ้าต่างประเทศชอบใครเอิร์ธ
เขาชอบแนวผู้หญิงเอเชียเนาะ
สเปค
ชอบเอเชีย
อ๋อชอบเอเชียเออหนูเรียกกากา
เอเชีย
นี่กำลังคัดเลยค่ะใช่
ถามเอิร์ธดีกว่าพร้อมเปย์ให้กับเปาไปทำหน้าอกใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดเขาอยากทำก็ก็โอเคครับ
แต่ถ้าเขาไม่อยากทำ
ก็ไม่เป็นไรก็อย่างนี้
โอ้
อุ้ยเสียง
ก็ได้
โหเสียง
เสียง
เสียงไม่ใช่เลยอะเสียงไม่ใช่อะเปาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้
ไม่ เราเซ็กซี่จากภายในสู่ภายนอก
อ่าโอเค
ถ้าอยากให้ภรรยาทำต้องทำขนาดไหนดีไซส์ไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไซส์ไหนกันแต่ว่าไม่ไม่ต้องใหญ่แค่ อันนี้คือวิธีวัดวิธีวัดของเอิร์ธไงแล้วก็ไม่ จะให้วัดเป็นซีซีเราก็ไม่รู้
เอา เอาถนัดมือ
นะครับประมาณแค่นี้พอ
ไม่ใช่
ประมาณ
คือคนอื่นเนี่ยก็ทำกันแบบนี้แต่เอิร์ธทำแบบนี้นมหมาก็ได้
เออ ทำไมทำไมเอิร์ธมักน้อยจังเลย ทำทั้งทีก็ให้มันใหญ่ๆไปเลยโอ้โห
กลัวปวดหลังกลัวปวดหลัง
เป็นห่วงภรรยา
เออ
เปาอยากทำไหมถ้าเกิดสามีออกออกเงินให้
ก็อยากมีหุ่นที่ดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ภูมิใจที่แม่เราให้มา
อืม
เอออยู่แบบ
แต่ว่าไม่อยากทำ
อยู่แบบนี้ก็แบบว่าก็กำลังพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อมีลูกอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้
อืม ใช่เดี๋ยวนะบูลลี่พี่เหรอบูลลี่อ่ะ
เออ
ไอ้กว่านี้ก็ได้
หุ่นดี
จะบอกให้พอตอนที่มีลูกอ่ะให้นมอ่ะโอ้โห
อืม
ไม่ต้องไปทำเลยเหมือนทำมาก
อืม
คือจากสามสองเป็นสี่สิบได้อ่ะ
โอ้โห
อย่างนั้นอย่างนั้นมา
เอาไม่เชื่อมาดูดิอ่ะ
ไอ้ ไอ้นี่ก็โดด้วย
นี่ก็จะไปกับเขา
มุกเมียคนอื่นครับ
พี่แนะนำเลยนะถ้า
ทำรีเสิร์ช
ถ้าเป็นพี่นะถ้าสามีอุตส่าห์จะออกเงินออกทองให้เราแล้วนะ
อืม
พี่จะทำสามเต้าเลยนะ
เอาไปไหนสามเต้า
ให้คุ้ม ไหนๆก็มีคนออกเงินให้แล้ว
จับกันไม่ถูกเลยสามเท่า เปาครับเชื่อหรือไม่เรื่องอนาคตสามีคิดไว้แล้วท้องโตแค่ไหนก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่บ้างาน คือหนูขอเขาเอง ขอเขาแบบว่าถึงแม้ว่าเราแต่งงานหรือว่าเรามีลูกอนาคตอะไรเงี้ย ก็อยากจะร้องเพลง อยากจะทำอะไรที่เราชอบเงี้ยค่ะ ไม่ไม่อยากหยุดอยู่นิ่งๆ ก็เขาเองก็เขาโอเค ถึงแม้ว่า
ถ้าเปาจะแบบตอนท้องแล้วเปาจะขอขึ้นเวทีให้ขึ้นไหม
อืม
ได้ครับได้แล้ว
ท้องเก้าเดือนแล้วนะจะคลอดแล้ว
อ๋อถ้าเกิดอย่างนั้นลงมาดีกว่า อย่างนั้นงั้นลงมาดีกว่าครับ ไม่
คลอดบนเวทีอ่ะเอ้าแปลกดีนะ
โอ้ยได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งนะอย่างนั้น
ใช่อยากให้ลูกเป็นนักร้องไหม
เออ
มีความคิดเอาไว้ไหม
ก็อยากจะอยากจะถ่ายทอดละกันสิ่งที่แบบเรามีอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดชอบไม่ชอบก็ก็เรื่องของเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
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 คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องชื่นชมนะคะเพราะว่าเป็นคู่รักแบบวัยรุ่นแล้วก็กำลังสร้างตัวช่วยกันทำมาหากินได้ดีมากๆอยากรู้เลยว่าบ้านเนี้ยใครเป็นคนคุมเงิน
ตอนแรกอ่ะก็คิดว่าหนูจะต้องเป็นคนคุมเงิน
อืม
อืม
แต่พอเราได้ทำงานทุกๆวันอะไรเงี้ยเราคิดว่าเอ้ยเราคุมไม่ไหวหรอกเพราะเราต้องออกไปทำงานทุกๆวันใช่เราเหนื่อยแล้วเราไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีในการในช่วงเนี้ยเก็บเงินอะไรเงี้ยค่ะเอิร์ธเขาเก่งกว่า
มันเหนื่อย อืม
ก็เลยแบบว่าเอองั้นเอิร์ธเป็นคนเก็บนะแต่ว่า เราก็รับรู้แหละว่าสมมติว่าเราจะใช้อะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกกันก่อน
อืม
อืม
มาถึงด่านต่อไปครับเราจะมาพิสูจน์คู่รักข้าวใหม่ปลามันดูซิว่าถ้าเจอเหตุการณ์ที่มาให้วัดใจในครอบครัวของเขาเขาจะผ่านมันไปได้ไหมนะฮะช่วงนี้เลยเอา
คืน
เปาครับเอิร์ธขออนุญาตไปเที่ยวเล้ากับเพื่อนชายสาวสุพรรณจะร้องเพลงเอาคืนด้วยเสียงแบบไหน
อุ้ยมาเหมือนเหมือนอารมณ์มา
อารมณ์มา
เราต้องบิวก่อนบิว
อุ้ยดูจุดยืนเลยอ่ะ
คิดเพลงอะไรเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ขอเป็นเพลงใหม่ของหนูแล้วกันนะ
ครับ
เออ
อืมตา
โอ้โห
ย
ดูเสียงดิ
ตา
โอ้โหกว่าจะตาย กว่าจะไม่ตายสัก
เออนี่
ไม่
ที
กว่าจะตายถึงเล้าเรียบร้อยสั่งผู้หญิงเรียบร้อยหมด
ตาย
เราเรียบร้อย
แล้ว
ตายสักที
มันมีท่อนนี้อ่ะ
เอิร์ธวิ่งกระจายแล้วตาย
เธอน่าจะไปที่ใดเที่ยวเตร่ที่ไหนก็ไม่เคยห้ามปรามและก็ไม่เคยเอ่ยถามให้ต้องรำคาญให้เธอว่าวุ่นใจ แค่เธอน่ะก็โทรหากันทุกห้านาทีพอจะทำได้ไหม
เปาเปาเปาเอิร์ธวิ่งไปแล้วเอิร์ธวิ่งไปแล้ว
วิดีโอคอลก็ได้
ยังร้องอยู่เลยเอิร์ธถึงเล้าแล้ว
เมื่อไหร่จะตาย
โอ้ยไม่ตาย
ร้องเพลงนี้ให้ฟังเพื่อจะแบบเพื่อจะแบบว่าสำนึกได้บ้างนิดๆอะไรอย่างงี้
โอ้โหไม่ซึมเลยวิ่งเข้าเล้าไปแล้ว
และที่เราแอบไปตอนนั้นเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
อืมเมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ครับไม่มีครับไม่มีเราไม่เคยไปเราไม่เคยไป
โอ้นี่สองสอง
ไม่เป็นไร เปาครับสามีตัวดีแอบเงินเก็บกองกลางไปซื้อของเล่นราคาหลักแสนเมียสายลูกทุ่งจะเต้นเอาคืนท่าไหน
เมื่อกี้มึงตายไปแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้เหมือน คำถามนี้เหมือนมาจากเรื่องจริงเลยนะเนี่ย
เอ อต้องต้องต้องลุกขึ้นมาใช่ไหม ขยับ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 เข่ามาสิเข่ามาสิ
แอบ
นี่ใช้หลอกล่อด้วยเสียงเพลง
เออ เออ
พอเข้ามาปุ๊บก็ตบเลยอ่ะ
ตบเลย
เออเออท้าเปาเปลี่ยนไปใช้เงินมือเติบช็อปกระเป๋าหลักล้านจะดุสั่งสอนเอาคืนด้วยประโยคที่ว่า
เก่ง
เอาคืนร้านไปเดี๋ยวนี้
ดุมากเลยอ่ะ
โอ้ดูมา
ยกมาก
น่ากลัวกว่าปากอีกเยอะนะ
เปาครับสามีทำกับข้าวเซอร์ไพรส์กลางงานแต่รสชาติไม่ได้เรื่องยิ้มเอาคืนแบบไหนไม่ให้แฟนเสียหน้า
เราก็กินไปแล้วก็ It's okay It's okay
จะอ้วก กลัวกลัวเสียใจ
กลัวเสียใจกลัวเสียใจ
เออ
It's okay
It's okay
เออเคยไหมเคยไหมเรื่องจริงคือเคยไหมคือทำแล้วแบบไม่ถูกปากเรา
ส่วนใหญ่เขาจะ อืมรสชาติดีกว่าเราทำอะไรเงี้ย
แล้วเวลาเขาทำอ่ะเราเคยไหมแบบ
ครับ มีมีครับมีครับมีครับ
เมนูอะไรเมนูอะไร
เมนูอะไร
กะเพราไก่
อืม
อืม
กะเพราเป็ดเป็ด
แต่ว่า กะเพราเป็ดกะเพราเป็ดแต่มันออกมาเหมือนเป็ดต้มเค็มอะครับ
เออ
หนักไปทางเค็ม
เพราะมันมันมันดำหมดเลยเพราะว่าเขาเขาใส่ซีอิ๊วผิดใส่เป็นซีอิ๊วดำ
โอ
ใช่คือวันนั้นกำลังตื่นเช้ามาใช่ไหมคะแต่งงานกันใหม่ๆเขาก็มีเป็ดมาให้อะไรอย่างงี้กะว่าจะผัดกะเพราเป็ดแซ่บๆให้กินอ่าแล้วทีนี้เราไม่รู้ว่าไอ้ขวดซีอิ๊วดำค่ะมันเปิดฝาไว้รูใหญ่อย่างเงี้ย
้ อืม
อ่า
เทไป ครึ่งกระทะ
รวดรวดลงไป เพราะรูมันใหญ่
มันพรวดลงไป
เกือบครึ่งขวดอ่ะเกือบเกือบหมดขวด
ก็ใช่ ครึ่งกระทะเลยค่ะแล้วคือแบบว่าทุกอย่างดำหมดเป็ดดำกะเพราดำพริกดำดูไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรเลยเราก็พยายามวิทน้ำออก
ฝืนฝืนยังฝืนอยู่
เชื่อว่ามันก็ยังได้อยู่นะอะไรอย่างงี้ถือว่าเป็นของดำเก้าอย่างแล้วกัน
อ่า
ให้กินอะไรอย่างงี้
บวงสรวงพระราหู แล้วอยากจะบอกเลยที่ร้านหลานกลมกิ๊กเนี่ยเปาทำเองหมดเลยนะ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
โถ
เอาเป็นเชฟ
เขาทำแต่ที่บ้าน
เป็นคนเทสเป็นคนกิน
ไม่ได้ทำที่ร้าน
มาก็ต่อไป
เอิร์ธฮะทะเลาะกันแรงเมียไล่เราออกจากบ้านไปไหนก็ไป ต้องอ้อนวอนเอาคืนด้วยท่าทางแบบไหนฮะ
เขาก็คงไม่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 มีอะไรมากนะเขาขอโทษนะตัวเองเขาขอโทษนะตัวเอง
โอ้ยเรื่องจริงไม่ใช่อย่างนี้
โอ้
เรื่องจริงเหรอเย้ เรื่องจริงคงดีใจ
ดีใจเหรอไม่หรอกโอ้เขารักที่รักจะตายเขาจะมันอย่างนั้นได้ไง
เอ๊ะทำไมหน้าซีดอีกแล้วอะ หน้าซีดตลอดเลยเราออกทางหน้า
เริ่มไม่เป็นตัวเอง
คือทางอื่นไม่ค่อยออกจะออกสีหน้า
รายการนี้เป็นรายการแรกเลยนะคะ ที่ล้วงลึกขนาดนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ